สบายดีและสวัสดีเด้อ FC ประสบคุณสุขคนวันนี้มาเลี้ยงหอ เลี้ยงปู่ตาเด้อ มาเลี้ยงหอ สิลงไห่ลงนาแล้วก็แล้วบนแล้วก็มาเลี้ยงหอเด้อเข้าหอ ปู่ตา บ้านโพนโดก ลูกบ้านก็หลายหลายแล้ว เลี้ยงปู่ตาได้ไปให้เบิ่งหอก่อน ตบกองประทายอันนี้
เออทำเลยลูก
เฮ้ยเอาลูกละลายนี่เด้อ <laughs> มาเลี้ยงปู่ตาได้วันนี้มาตบกองประทาย ก็ได้หอก็ได้หอปู่ตา ประเพณีบ้านเฮา สิลงไห่ลงนาปีละเถื่อเพิ่นก็เข้าหอ คนก็หลายๆ ข้างนี่ หมดบ้านโพนโดกเลย คนสวย <laughs> เด้อปู่ตา เพิ่นก็เอาอัน นี่แหละต้มไก่มีย่างมา เหล่าไห้ไก่โต ฮอดถึงขวบปีแล้วก็มา เข้าหอสิลงไห่ลงนาเดือน5 พา6ก็มีแลนนะ อันนี้ก็แลน ปิ้งแลน ก้อยแลน
โฆษณาขายแลนด์นะ
<laughs> ก้อยแลนเลยเนาะเข้าหอ
เหตุในมันเห็นหน้าเห็นตาแน่ไปคือไปหีบ
กำลังสิก็ เห็นอยู่ดอกเห็นว่าก็ดี <laughs> คนหล่อปานนี้สิบ่ให้เห็น
อย่าเห็นนะให้อยากออกเกาะ
<laughs> ปิ้งแลนเป็นก้อยแลนเพิ่นสิเข้าประจำหอจำปู่ตา
ได้ว่า มันตายแล้วแหละ
ประเพณีบ้านเฮาคู่ปี แล้วก็
ยังแต่พวกอัน
แต่ละคุ้มแต่ คุ้มนี่ก็ซื้อปีหน้าก็คุ้มใหม่ซื้อแลน มาซื้อ สิก้อยแลนในผู้ผักแลนก็ดี <laughs> ยิ้มไม่ได้ผู้ผักแลน <laughs> ก้อยแลนประเพณี
ยังบ่มีเหล้าเสพซ้ำเดี๋ยวนี้
<laughs>
มีแต่เหล้าท่านได้เสพ
อันนี้ก็ยามพอบ้าน
เราเสพหน้าเพิ่นก็บ่ได้ซื้อมา แล้วเอาเงินให้ตะกวานว่า
เราเสร็จก็คอเพิ่นซะก่อนแล้วเนาะ <laughs>
10,000แล้วก็เอาให้เราซื้อเหล้ามาเด้อ
เพณีบ้าน โพนโดกเฮือนหอ อันนี้ก็เฮือนเก่า เฮือนหอเก่าแล้วเพิ่นอัน เฮ็ดใหม่อันนี้เฮ็ดเฮือนดิน เฮือนหอดิน นี่แหละประเพณีบ้านเฮา ลงไร่ลงนาก็ล้างบ้านแล้วบัดนี้นะ เข้าหอล้างบ้าน แล้วก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาได้บ้านนี้ผู้ใดสิเฮ็ดหยังหว่านข้าวหว่านหยังก็ดี เข้าหอล่ะ ระวังงูเด้อขี้เหงื่อ <laughs> บ่ได้ไล่สด เลี้ยงบ้านเข้าหอ มาตบกองประทายมันนี่นะ
เพื่อนมีกับไผ่
ใครจะได้เงินก็ขายควายเลยเนาะ นอหน่อย <laughs>
เพิ่นไปสามเถื่อเพิ่นยังบ่เอาอยู่ติ
บ่มีแม่ขนูนบ่แถวนี้เนาะ
จะบ่เหยียบขี้ม้าบอก
โอ้ยบ่มีดอกแถวนี้ไผสิมาใกล้แถวนี้เนาะว้าวเห็นว่าก็ดี คนก็หลายหลายหมดบ้านโพนโดก เพิ่งไปได้ลอย เดินทาง <laughs> ลายมืออื่นเลยเด้อ <laughs> คือว่าละเข้าหอซะก่อนจังเมื่อ คนก็หลายหลายเด้อพี่น้องเอ้ย นี่แหละบ้านเฮา สามัคคีกัน มาเข้าหอผูกข้อต่อแขน ปู่ตา
เออนะให้เขาเลือกเอาเถอะวะ
เล่าคัน
เออ
เดตะกวานเพิ่นก็เด้อ
นั่งตั้นหนทางเฉยๆเขี่ยวไปเขี่ยวไปโย่ออกไปเขาเลือกเอาติเขา เออป้อนเอาไปให้มิมกูหน่อย
อ๋อติบข้าว ປູຕາ ຕະກວານເພິ່ນຈຳແລ້ວ ແລ້ວກໍລົງມາເອົາຂັນ
ເອົາອອກມາໝົດເລີຍ
ໄກ່ລົງມາຊວາ.
ເອົາອອກມາເລີຍ.
ເບິ່ງຂອງແມ່ແລດ ຍັງບໍ່ໄດ້ບໍ່ເຮີ້ຍ? ລໍເອົາຕິບເຂົ້າຂອງໃຜຂອງມັນ.
ຄຸນທຳໄມກູເລີຍ
ລໍຕິບເຂົ້າ ລໍຂັນ. ສະບາຍດີ. ເອົາລົງມາແຕ່ຫໍແລ້ວກະມາຈີກຊວາເດີ ຊວາໄກ່. ເຈົ້າຢ່າໂລດ ບໍ່ໄດ້ກິນ. ບໍ່ໄດ້ກິນບໍ່ເຮີ້ຍ? ກ້ອຍແລ່ນກໍມີ. ເຂົ້າແລ້ວແລ້ວບາດນີ້ ຂອງໄອ້ຕຸ້ມ.
ຈານໄຜບໍ່ຕັກ
ປະໄວ້ນີ້ແຫຼະ ດຽວອັນທຳກັນນີ້ ເຂົາຈະຫາເອົາ. ບໍ່ໄດ້ຊົນ ເຮົາຖ່າຍວິດີໂອ.
ໄປຫາສຽມ ຫາສຽມພະຊານີ ຍັງບໍ່ທັນມາ ແຕ່ວ່າຍັງບໍ່ໄດ້ແຫ່ ໄປລະບໍ່?
ກິນເຂົ້າສາມັກຄີ. ລ້ຽງຫໍມັນນີ້ ກິນເຂົ້າສາມັກຄີເດີ ຢູ່ປ່າ. ລູກບ້ານກໍຫຼາຍຫຼາຍ. ກິນລາບແລ່ນ ກ້ອຍແລ່ນ ຊົ່ວໄກ່. ມາເດີ ມາເດີ.
จำปู่ตาแล้วก็แห่หอบ แห่หอบ ปู่ตา เฮือนหอ แห่หอบปู่ตา ผลดีขนาดเนาะปีนี่เนาะ ผลดีเลยปีเนี่ย เลี้ยงบ้านเลี้ยงหลาน รอบปู่ตาสามห้อมแล้วก็มาล่างบ้านแห่รอบบ้าน เคยเห็นกูปีประเพณี ส่งคนดีเด้อปีนี้ ลูกหลานเจ้าปู่ ส่งปู่ตา อยู่ดีมีแรง
กวนมือกินถือหัวอีพุยโป